เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
เรามาดูข้อ หกสิบเจ็ด กันต่อเลย ข้อ หกสิบเจ็ด เขาถามว่า the word which มาเอ่อพูดถึงอะไร ซึ่ง which เนี่ยอยู่ในบรรทัดที่ห้าเอ่ออันนี้นะคะที่พี่เคยวงไว้ เอ่อพูดถึงอะไร คืออย่างแรกก่อนเดี๋ยวพี่จะมาบอกก่อนว่าประโยคเต็มๆ อันเนี้ยมาจากอะไร คืออันนี้เป็นเรื่องของคำว่า on which จำได้ไหมเรื่องที่พี่บอกว่ามันเป็นเรื่องของ preposition บวกกับ which คือจริงๆประโยคเนี่ย คือดูอย่างเงี้ยมันจะดูยาก เดี๋ยวพี่จะเขียนประโยคอีกอันหนึ่งที่เขามาถึงให้ก็คือ the aardvark emerge only at night to search for the ants and termite which it feeds on จริงๆอะประโยคอะมาจากอันนี้แล้วเขาอะก็ย้าย on เนี่ยไปอยู่ข้างหน้า on which เอ่อกลายเป็น on which ซึ่งมันตรงกับไอ้เรื่องของไอ้ which on which in ที่พี่เคยพูดไปแล้วนะคะ ถ้าใครยังสงสัยก็ย้อนกลับไปดูในเทปตรงนั้นก็ได้อยู่ข้อแบบว่าข้อข้อต้นๆก่อนหน้านี้ค่ะ เอ่อซึ่งอันเนี้ย feed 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 on เนี่ยมันคือแปลว่าแบบว่า feed on มันคือแบบว่าเหมือนกินอาหาร แบบว่ากินอาหารเป็นอาหารชนิดนี้ ซึ่ง เอ่อเขาถามว่าคือแบบว่ามันแปลว่าเหมือนกินอาหาร กินอาหารประเภทนี้คืออันนี้เขาบอกว่าตัวกินมดอะจะปรากฏตอนคืนเพื่อเพื่อเพื่อหาเพื่อเพื่อหามดและปลวก ซึ่งซึ่งมันอะเอ่อกินอะซึ่งมันอะกินเป็นอาหารเออใช้คำนี้ดีกว่าที่มันกินเป็นอาหาร แล้วเขาก็ถามว่า which เนี่ยเอ่อ refer ถึงอะไร ก็คือ which เนี่ยเอาจริงๆมันคือ refer ถึงอ่า ants and termite ใช่ไหมคะ คืออันนี้มันก็ตามหลักการเอ่อหลักการของการเขียนอะที่แบบว่าเนี่ยเนี่ย search for ant and termites which it feed on ก็คือเนี่ยตามเพื่อเพื่อที่จะหามดกับมดกับปลวก ซึ่งซึ่งมดกับปลวกเนี่ยเป็นสิ่งที่ aardvark it ตัวเนี้ยพูดถึง aardvark aardvark อันนี้พูดถึง aardvark เอ่อ it ตัวเนี้ยซึ่งไอ้เจ้า aardvark เนี่ยกินเป็นอาหาร เพราะงั้น which เนี่ย which มันอยู่ติดกับ ant and termite เนี่ย which ยังไงก็ต้องหมายถึง ants กับ termite แน่ๆดังนั้นก็ตอบข้อ ห้า นั่นเอง ถ้ามาดูข้ออื่น limbs and clouds คืออันเนี้ยเอ่อ limbs and cloud เนี่ยมันอยู่ตั้งประโยคนี้เนี่ย limbs and cloud แล้วก็มันมันอยู่แบบว่ามันไม่น่าโยง which กลับไปถึง limbs and cloud แน่ๆแล้วถ้าเอาถ้าเกิดจริงๆต้องต้องเอาถ้าเอามาใส่ มันจะต้องแบบว่าได้ด้วยสมมติมันบอกว่า ไม่งั้นมันจะแปลว่า which it feed on คือไอ้ which เนี่ยสิ่งสิ่งนั้นนะเป็นสิ่งที่เอ่อตัวกินมดกินเป็นอาหาร ซึ่งถ้ามันพูดถึง limbs and cloud แปลว่า limbs and cloud เนี่ยตัวกินมดกิน limbs and cloud เป็นอาหาร ซึ่งก็ไม่ใช่เนาะมันจะกินเอ่อระยางกับ อันนี้ตัวเองได้ยังไงก็ไม่ได้ burrow เนี่ยคือแปลว่าโพรง ซึ่งถ้า which it feed on ซึ่งซึ่งที่แบบสิ่งที่ซึ่ง aardvark กินเป็นอาหารเนี่ย มันก็กินโพรงเป็นอาหารไม่ได้ใช่ไหมคะ ข้อนี้ก็เลยผิดเหมือนกัน aardvark ซึ่ง aardvark ซึ่ง aardvark กินเป็นอาหารแปลว่ามันกินตัวเพื่อนมันเองเหรอ ก็ไม่น่าใช่นะ อันนี้ไม่ใช่ relatives เครือญาติ เครือญาติมันกินเครือญาติเป็นอาหารก็ไม่น่าใช่ ดังนั้นก็คือจะมีที่ถูกก็คือ ants and termites เพราะว่าอย่างแรกคือเนี่ยถ้าเราดูในประโยคคือมันอยู่ติดกันกับคำว่า which ยังไงมันต้องมามา which ต้อง refer ถึงอันนี้แน่ๆ แล้วก็เวลาแปลเนี่ยก็คือว่ามดและอาหาร เอ้ยมดและปลวกที่ตัวกินมดกินเป็นอาหาร ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยก็คือข้อ ห้า นั่นเองค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย แล้วพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ดูความรู้ก่อนไปโรงเรียนพรุ่งนี้ ทำความเข้าใจก่อนอย่างเงี้ยไม่เก่งได้ไง จริงปะ